เรื่องย่อ
มันสิงอยู่ในร่าง ประเภทของหนัง สยองขวัญ เมื่อการกลับมาของอาเธอร์ คือการตัดสินใจผิดพลาดครั้งสำคัญ ที่อาจจะทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่างไปตลอดกาล ปัญหาหนี้สินเรื้อรังอันเกินจะแก้ ทำให้เขาต้องกลับมายังบ้านเกิดที่จากไปนานถึง 15 ปี และขายบ้านของพ่อเพื่อใช้หนี้ แต่บ้านหลังนี้กลับไม่ใช่บ้านธรรมดาแบบที่คุณเข้าใจ เพราะชั้นใต้ดินของบ้านคือที่เก็บศพ และเรื่องราวแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อมีศพใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะต้องเผชิญกับอะไร ความกลัวที่ไม่อาจหลบเลี่ยงและความชั่วร้ายที่ไม่อาจต้านทาน
จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ
มันสิงอยู่ในร่าง
ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ